ข้าวสากโกรธยายทุกคนเห็นไหม เห็นไหมนอนอยู่ตรงนู้นนะนี่นะครัวนะคือไม่ได้เปิดไฟนะอันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ทุกอย่างปิดหมดแล้วพัดลมก็ไม่ได้เปิดนะครับเห็นไหมเรียกเข้าบ้านก็ไม่เข้าเมื่อกี้นะฮะคุณยายอ่ะด่าสากเพราะว่าสากกำลังจะฉี่ใส่แผ่นปูแผ่นนี้อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วคุณยายก็ด่าด้วยเสียงดังแล้วก็ตีไปด้วยหนึ่งทีแล้วน้องก็เดินออกไปตรงนู้นเลยอ่ะเนี่ย
บ่ตีมันก็สิบ่ว่ามันก็สิบ่จำอีกอะนะ
คือยายด่าด้วยเสียงที่ดังแล้วก็ ทำให้น้องงอนเลยอ่ะ สากมันเขียดเจ้าอีหลี สากมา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 นี่เรียกหลายรอบมากนะ
เออมันเขียนโลดนอนนอกบ้านหั่นล่ะ
เดี๋ยวหนูได้นอนนอกบ้านจริงๆนะลูก ทะเลาะกับใครก็ได้แต่อย่าทะเลาะกับยายไม่มีข้าวกินพ่อลองมาแล้วเชื่อพ่อ
อย่าออกไป
มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อันนี้ก็ซอรอดี
เข้ามาเข้ามาเข้ามา ขยับออกไปให้พี่เขาขึ้น ขึ้นลูกค่อยๆขึ้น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 อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ขอโทษพร้อมยาย
บ่ ขอโทษมันก็สิบ่จำเบิ่งมันนอนเนี่ย
อย่าด่าแม่กับอย่าด่าทีล่ะ แม่ด่า
กินข้าวบอกให้กินข้าวไง
อย่าด่า
เบิ่งตามัน
เว้าดีๆเว้าดีๆ เว้าดีๆอย่าด่า
เว้าดีๆก็สิเหี่ยวทั่วทีบ
อย่าด่าหูเครียดแล้วบัดที่นี่ยาย
เครียดแล้ว
เครียดแล้วห้ามด่า
ก็บอกให้กินข้าว
กินข้าวกินข้าวเดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อนเดี๋ยวพ่อป้อน มากินข้าวกัน
อกไก่สีไข่ก็บ่กินก็ต้องกินจังซั่นแหละเอากระป๋องใส่น้ำแน่
มามา อันนี้แพงอันนี้แพงอันนี้แพง
ดูข้าวสวยกินนะลูก
อันนี้ถูกอันนี้ถูก บ่กินนะ
<coughs> เห็นบ่
สากกับมิขีตา มันบ่กินนะแม่ชอบด่า
โอ้ยเขาก็ลดความอ้วนเนาะสัว
แม่คือชอบด่าแม่ชอบด่า
เอ้า ก็เยี่ยวไม่รู้จักที่มันก็ต้องด่า
ก็นี่ที่เยี่ยว
เออ
อย่าด่า จนมันด่าอีสานกันยัง แต่อย่าทะเลาะกับยายลูกเดี๋ยวไม่มีข้าวกินไม่เล็กขอโทษไปขอโทษยายไปขอโทษยายบอกยายหนูขอโทษค่ะยายหนูขอโทษค่ะ ไปขอโทษยายไปขอโทษยายหนูฉี่ในบ้านน่ะ
แต่มึงเว้าบ่ดีเดี๋ยวนี้มื้ออื่นเช้ามึงก็บ่ต้องกินข้าวเลย
ไปนี่ไปขอโทษยาย
ทั้งสองคนเลย
ไปขอโทษยาย
ทั้งพ่อทั้งลูกเว้าบ่ม่วน
เจ้าอย่าพลาดเจ้าอย่ามาพลาด
บ่ต้องกินเด้อข้าว
ไปขอโทษยายเดี๋ยวพ่อจะไม่ได้กินข้าวเลยลูกไปขอโทษยายไป ไป ไปขอโทษยายไปไปขอโทษยายก็หนูฉี่ในบ้านน่ะหนู
เบิ่งความหนามันบูดบ่
หมาเขางอนได้ด้วยเหรอวะ มันรู้ได้ด้วยเหรอวะเออว่าแม่ด่าแล้วมันก็ต้องงอน
ฮะ เบิ่งมันหน้าบูดเบิ่งโลดมายายขอโทษก็ได้ลูกมา มาเร็ว
ไปขอโทษยายไปขอโทษยายลูกไปไปขอโทษยาย จะมางอนอะไรหนูงอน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 
หน้ามันบูด ดูเขาสวยนะมันไม่เคยสนใจใครเลยดูที่น่ะ
ไป ก็หนูฉี่ในบ้านไปขอโทษยายนี่ไปขอโทษยายหนูฉี่ในบ้าน
บ่รักเด้อ
หนูฉี่ในบ้านน่ะลูกยายก็ต้องด่า
ผู้ใดเห็นบ่บอกมาขอโทษมันเอ็ดเลย
หนูฉี่ในบ้านไปขอโทษยายขอโทษยายไปขอโทษยายเจ้าเอาดีๆเลยยาย
ว้ายตาแม่โอ้ย มันเห็นตากึ่งใช่ไหม
ก็เมียด่ามันน่ะ ยายด่าแล้วยายก็ตีด้วยนะทุกคนเพราะว่าน้องอะฉี่ใส่เนี้ยแผ่นรองนอน
ที่ใส่แผ่นรองนอน
คือน้องเข้าใจว่าเป็นแผ่นรองฉี่นะครับแล้วพอน้องฉี่ใส่แผ่นรองนอนน้องเข้าใจว่าน้องทำถูกแล้วใช่ไหมแล้วยายตีแล้วก็ด่านุ่นเมื่อกี้ไปนอนที่ครัวต้องเรียกง้อกลับเข้ามาเนี่ยแล้วก็เป็นแบบเนี้ย ไป
อุ้ยดูเขาสวยเก่ง
ไป
เขาสวยคนเก่งจังเลยลูก
ก็หนูฉี่ใส่บ้านนะลูกมันไม่ใช่แผ่นฉี่มันคือแผ่นรองนอนเวลาหนูลุกขึ้นอ่ะกระเบื้องมันลื่นถ้าหนูนอนบนแผ่นเนี้ยมันก็จะไม่ลื่นไง
ก็บ่นอนก็ไว้ไถขี้
ก็แม่ด่า
อย่ามามองหน้า
แม่ด่าไปไปไปขอโทษยายไปขอโทษยายไปลุกไปลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้นปึ๊บ
น้ำจะหก
ลุกขึ้นลุกขึ้นไปไปไปขอโทษยายขอโทษยาย
บ่เอาเห็นบ่
ไปขอโทษยาย
บ่เอาเห็นบ่
โอ้ยหนูเ
เอตัวลงแบบนั้นคือบ่เอานะ
ชื่อพ่อลูกทะเลาะกับยายไม่มีข้าวกิน
มันหัวามันสิได้กินยานี่มันเห็นแม่แกะยาแล้วนี่ เห็นบ่ที่มันบ่มา ดูสิน่ะข้าวสวยคนเก่งจังเลยลูก สวยสวยเก่งจังเลย
กูคืออุ้มได้วะ
มันจอยแล้วดิ
ติดติดติด น้องเป็นแผลเพราะว่า ฝนตกแล้วอากาศมันชื้นนะครับทำให้มันมีอะไรนะเชื้อราใช่ไหม
ยังไม่ได้ขีดแผลด้วย
มันเลยเป็นแผล
เออ
ตอนเนี้ยแผลก็เริ่มแห้งนะครับ
มันเกิดจากความชื้น
มันเกิดจากความชื้นไป อ่ะนั่ง
ยาหมออ่างโคตรดีเลยฉีดสองเทียหายแล้วอ้าว
ขอโทษยายขอโทษยาย
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะก่อนขอโทษค่ะ
ให้ขอโทษค่ะก่อน
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะเอามือเอามือเอามือ
เออ มันบ่เหลียวเบิ่งหน้าดิเก่ง
ขอโทษยายขอโทษยายขอโทษ ขอโทษจะได้กินข้าวเนี่ย
กินยา
ขอโทษจะได้
กินยา
ขอโทษขอโทษจบจบเลยขอโทษจบจบขอโทษค่ะขอโทษค่ะดีๆ อัญชลี ขอโทษดีๆ พ่อจะไม่ได้กินข้าวด้วยพรุ่งนี้เช้าฟังไว้นะทะเลาะกับใครก็ได้ทะเลาะข้าวเหนียวข้าวเจ้าทะเลาะกับแบงค์บาสได้หมด ทะเลาะกับยายไม่มีข้าวกินเชื่อพ่อ อัญชลี
เอาลูกยา
วันทาอภิวาท ขอโทษค่ะขอมือหน่อยอะขอมือขอมือขอมือเอามือมานะโยงอ่ะนี่ขอมือนะ <laughs> มองยายมองยาย
เนี่ย ยายก็สวยแล้วมึงไปอาลาดได้เก่ง
ขอโทษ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 แล้วขอโทษแล้วแม่ลูบหัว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 
อ่ะรักก่อนรักก่อนรักก่อน
รักรักลูบหัวลูบหัว
โอ้ยายรักยายรัก
ว่าเช่าเขียดได้เจ้า
นากระบูดโพดเว้ยเนาะโอ้ยายไม่ด่าแล้วยายไม่ด่าแล้ว เจ้าของกันเหี่ยวบ่หูจักหมองเนาะ
หมามันเขียดพี่น้องเอ้ยแสดงว่าคลิปนี้เราไม่เห็นถึงว่าเขาก็มีความรู้สึกมีชีวิตจิตใจนะครับการที่ยายด่าเขาแล้วก็ตีเขาเขารู้ได้นะครับว่ายายด่าและยายตีแล้วเขาเครียดยายแล้วนะครับเครียดก็คืองอนแล้วคือโกรธยายอยู่นะครับนี่ยายจะเป็นก็ต้องง้อต่อไปนะครับ
มาลูกมามามา บ่งอกับบ่ได้มันสิบ่กินยา
น้องชิบกินยา
มาลูกมา
จอยลงแล้ว
กินยา1 เม็ดเร็วๆ